ยังคงเป็นประเด็นร้อนค่ะสำหรับการจัดซื้อวัคซีนโควิด สิบเก้า ของภาครัฐค่ะ ซึ่งเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนทั่วไป รวมถึงคนบันเทิงค่ะ อย่างสาวพลอย เฌอมาลย์ ที่ใช้พื้นที่ อินสตาแกรม ส่วนตัวของตัวเอง ในการแสดงความคิดเห็นค่ะ ชนิดที่เรียกได้ว่าใครที่เกี่ยวข้องฟังแล้วอาจสะดุ้งได้ โดยสาวพลอยค่ะได้โพสต์ข้อความว่า มีที่ไหนในโลกที่ประชาชนต้องซื้อวัคซีนมาฉีดกันเอง ไม่มีนะคะ ตอนนี้เราก็ยอมจ่ายเงินเพื่อที่จะได้รับวัคซีนที่ดีที่สุดแล้ว แต่ทางรัฐไม่ยอมเซ็น จิตใจทำด้วยอะไรใจร้ายจัง บอกเลยว่าคือหนึ่งในเก้าล้านคนค่ะท่าน สงสารประชาชนคนไทย แต่ในเมื่อผู้บริหารประเทศเราเป็นแบบนี้ เราที่มีกำลังซื้อ ก็ต้องจัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ก็รู้ๆกันอยู่ว่าที่ฟรีมันไม่ได้ประสิทธิภาพที่ดีพอ และไม่เพียงพอต่อคนไทยทุกคน ประชาชนควรได้รับวัคซีนที่ดีที่สุดค่ะ